เอาละค่ะเข้ามาในเบรกที่สามแล้วนะคะกับรายการคืนนี้ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เบรกนี้อย่างที่คุณสนธิยานได้บอกเอาไว้ว่าจะพูดกันถึงประเด็นที่จะสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ครับ ผมก็วันนั้นคุณบุรดมก็อยู่ที่สภา
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าวันนั้นมีเหตุความรุนแรง
อืม
เกิดขึ้นในรัฐสภาที่ก่อขึ้นโดยคนเสื้อแดง
ค่ะก็เป็นเหตุการณ์นะคะสองเหตุการณ์ด้วยกัน
นะครับ ครับ
คือเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ตอนช่วงประมาณสักเที่ยงสิบนาทีค่ะของวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีนักศึกษาสองคนด้วยกันค่ะชื่อว่านายยุทธภูมิตันเส่งนะคะแล้วก็นายอาทิตย์ภูลสิริซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งเขาก็พยายามจะไปวางพวงหรีดเนี่ยนะคะให้กับประธานสภา
ครับ นั่งแท็กซี่มานั่งแท็กซี่มามาสองคน
อ่า ค่ะมากันสองคนใช่แล้ว
จะมาวางพวงหรีด พวงหรีดเนี่ยก็ต่อเนื่องจาก
อืม อืม
การทำหน้าที่ของประธานรัฐสภาคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
ค่ะเมื่อคืนวันที่สองอ่า
เขาก็รู้สึกในทางการเมืองว่าเอ๊ะ
อืมไม่เป็นกลาง
ไม่เป็นกลางครับ
อืมก็เลยเป็นที่มาให้มาวางพวงหรีดเนี่ยนะคะโดยเขียนพวงหรีดเอาไว้เลยค่ะนะคะบอกว่า แด่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้ทำหน้าที่เป็นกลางในดวงใจของทักษิณจากกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยแล้วก็มีการอ่านแถลงการแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นแหละนะคะ
ครับ
ก็ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงที่ปักหลักกันอยู่ที่บริเวณหน้ารัฐสภาเนี่ยนะคะก็เข้าไปรุมขัดขวางแล้วก็ทำร้ายไม่ให้นักศึกษาทั้งสองคนเนี่ยวางพวงหรีดค่ะก็พยายามยื้อยุดฉุดกระชากกันนะคะแล้วก็เอาพวงหรีดเนี่ยไปทำลาย
ครับ มีวิ่งหนีด้วยนะ
อ่า
วิ่งหนีแล้วตามไปทำร้ายอีกครับ
อืม
วิ่งหนีแล้วตามไปทำร้าย
ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ไม่สามารถ
อืม
หรือสามารถแต่ไม่ทำ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาผมพูดแบบนี้จริงๆนะครับเพราะว่า บรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ไม่น่าเกิด
อืม
เราลองมาทบทวนนะฮะ ว่าตอนที่คนเสื้อแดงมาชุมนุม
อืม
สิ่งที่เรียกร้องคืออะไรครับ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยครับ
อืม
ความหมายของการเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะไปบอกว่า
อืม
คน หรือกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้สร้างบรรยากาศประชาธิปไตยมาปล้นเขาตั้งรัฐบาล
อืม อืม
นั้นเพราะตัวเองเรียกร้องประชาธิปไตย
อืม
บรรยากาศที่นักศึกษาสองคนมาวางพวงหรีดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประชาธิปไตยครับ
อืม
เป็นการมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งเขามีสิทธิ์ที่แสดงความคิดเห็น และเป็นความคิดเห็นที่แสดงอย่างสงบสันติ
อืม
มีสัญลักษณ์มาทำมาโดยเปิดเผยไม่ได้เป็นอีแอบด้วยนะครับ
ค่ะ
มาโดยเปิดเผย หลังจากมาแสดงความเห็นแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ที่ เรียกตัวเองว่าเป็นนักประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับต้องการประชาธิปไตยไปรุมกระทืบเขาเนี่ย
อืม
แบบนี้เรียกว่าประชาธิปไตยไหมครับ นะครับ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจิตใจมาจากไหนครับมาจากหญ้าพิษที่ผมพูดไว้
อืม
ว่าแพร่ทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิด
อืม
ที่อะไรฮะ ใครที่ไม่คิดเห็นเหมือนเรา
อืม
ไม่ใช่พวกเราล้วนเป็นศัตรู
อืม
ถ้านั้นใครที่ไม่ใช่พวกเราใครคิดเห็นเหมือนเรา ต้อง จัดการกับมันความรู้สึกแบบนี้ที่ถูกสร้างสมถูกกระทำมาตลอดเนี่ยนะครับ มันปรากฏขึ้น เป็นรูปการที่เราเห็นได้ชัดว่า ได้เกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ตอนเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ตอนที่พรรคเพื่อไทยยังเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ยังพอว่ายังพออ้างได้ว่าทำไปเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะนั้นต้องมีวิธีการต่อสู้ที่หลากหลาย
อืม ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็เหมือนกับคนเสื้อแดงเป็นรัฐบาล ตัวเองเป็นรัฐบาลเอง
อืม
เรียกร้องประชาธิปไตยมาแต่ไม่ส่งเสริมในความหมายที่เราเรียกว่าประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
สาระสำคัญหลังจากเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีท่าทีใดๆจากนายกยิ่งลักษณ์จากคนในรัฐบาลนะรัฐมนตรีเฉลิมอาจจะออกมาพูดตอนหลังเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องเป็นสัญญาณและส่งไปจากรัฐบาลเนี่ยคืออะไร
อืม
ก็คือ อย่ามาทำอย่างนี้เลยพี่น้องอย่ามาชุมนุมเลย
อืม อืมแต่ว่าในช่วงของการอภิปรายเนี่ยนะคะที่ทางคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยได้ลุกขึ้นอภิปราย
นะครับ ครับ
แล้วก็ให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดการกับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณหน้ารัฐสภาว่ามันไม่มีความปลอดภัยเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะดำเนินการยังไงเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ลุกขึ้นนะคะชี้แจงโดยระบุว่าได้มอบหมายให้ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยไปดูแลแล้วก็จัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดนะครับ ไม่ใช่ปัญหาที่หน้ารัฐสภา
อืม
ปัญหาที่หญ้าพิษเชื้อร้ายคือความรุนแรงในจิตใจที่ถูกตอกย้ำที่สั่งสมที่
ค่ะ
เรียกว่าฉีดอัดฉีดกันเข้าไปเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือ ความรู้สึกของการที่กระเชี่ยนกระหือรือในการที่จะทำร้าย เราไม่รู้ว่าไอ้บรรยากาศแบบนี้นะครับมันจะเกิดที่อื่นอีกไหม
ค่ะ อืม
หากมีความ คิดเห็นที่แตกต่างแสดงโดยคนที่จำนวนน้อยกว่าหรือจำนวนเท่าๆกันนะครับ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่กลุ่มนี้คณะนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ
อืม
เคยมีการทำให้ผู้ที่สนับสนุน
อืม ค่ะ
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
อืม
ตายมาแล้วเข้าไปล้อม จัดการจนตายจนเป็นคดีเป็นเรื่องเป็นราวมา ทำไมถึงเกิดกับกลุ่มนี้และถ้าต่อไปจะเกิดที่กลุ่มอื่นขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
นะครับ มันจะมีหลักประกันอะไรสำหรับผู้ที่ต้องการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
แสดงความเห็นทางการเมืองและมีความเห็นแตกต่างกัน ในด้านกลับกันครับคุณอุดมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรื่อยๆในหมู่คนเสื้อแดง
ค่ะ อืม
แบบเดียวกันเลยครับเหมือนสมัยที่มีประชาชนในนามพันธมิตรชุมนุมประท้วง
ค่ะ
ทำให้คุณยิ่งลักษณ์เดินทางไปภาคใต้ไม่ได้
อืม
เดินทางไปในจังหวัดที่พรรคประชาธิปัตย์คุมเสียงส่วนใหญ่เอาไว้ได้มีมวลชนของตัวเองได้มีการประท้วงมีการขับไล่มีการขว้างปา
อืม ค่ะ
ทำเหมือนสมัยที่คนเสื้อแดงทำกับคุณอภิสิทธิ์
อืม อืม
ไอ้ความหวังทั้งหมดที่เราวาดหวังว่าสังคมจะเดินไปด้วยความสงบเนี่ย จะเป็นไปได้ไหม
อืม
โอกาสมันก็จะน้อย
อืม
การแถลงนโยบายถึงเรื่องความปรองดองคุณยิ่งลักษณ์ ก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
เพราะใครล่ะครับ
ก็เพราะคนเสื้อแดง
เพราะอีกขาหนึ่งของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง
อืม
คุณ อยู่ในร่างเดียวกันแยกขาเป็นสองขาสลับกันเดินเพื่อจะไปสู่เป้าหมาย
อืม
เพราะวันนี้แสดงว่าคุณจะต้องห้ามกันได้
อืม
สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือท่าทีแบบนี้แหละครับที่จะออกมาจากนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ อืม
ออกมาจากคนที่อยู่ในรัฐบาล
อืม
ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ปรามคนเสื้อแดง ให้ เบาลงสักหน่อย
อืม
นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏการณ์เป็นรูปธรรมไม่เพียงเท่านั้นนะครับในฐานะที่เราทำสื่อเนี่ย
ค่ะ อืม
ยังมีเรื่องที่มากกว่านี้นั่นก็คือเรื่องของน้องนักข่าวช่องเจ็ด
ค่ะ
อยากคุณประดมเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบ
อืม ค่ะ
เหมือนกันเราเจอเหตุการณ์อะไรอย่างไร
ค่ะก็ ก็เป็นอีเมลเนี่ยนะคะ เรื่องมันสืบเนื่องมาจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็เป็นเรื่องที่ทางน้องนักข่าวคนนี้เนี่ยไปสัมภาษณ์ท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่บริเวณรัฐสภา
ครับ
จนกระทั่งเป็นข่าวคราวกันออกมาเนี่ยนะคะถึงอาการบุกเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ท่านนายกเนี่ยถึงสองครั้งสองครา จนกระทำให้นะคะ
ครับ
ท่านนายกเนี่ยดูอยากจะหลีกเลี่ยง ไม่ต้องการที่จะให้สัมภาษณ์นะคะนั่นแหละก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮากันออกมา
ครับ
และพอเป็นประเด็นฮือฮาเป็นข่าวกันออกมานะคะ ก็เลยทำให้เกิดความเคลื่อนไหวในแง่ของความรู้สึกของคนเสื้อแดง และก็ก่อเกิดอีเมลขึ้นมาค่ะนะคะ
ว่า
เป็นอีเมลเนี่ยนะคะที่มีการโพสต์ภาพ ที่เป็นภาพถ่ายของน้องนักข่าวคนนี้ รวมไปถึงชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ยนะคะ
ผมว่าวันถึงวันนี้ชื่อไม่ปกปิดแล้วช่วยระบุชื่อหน่อยได้ไหม
อืม อืม
ว่าน้องนักข่าวคนนี้ชื่ออะไร
ก็คือ น้องคนนี้ชื่อน้องสมจิตค่ะนะคะ
ครับ
เป็นนักข่าวเนี่ยนะคะ ในสมัย
อยู่ที่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
อ่าอยู่ ใช่แล้วค่ะนะคะ
ครับ
ก็เป็นนักข่าวตามพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็สมัยที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นนักข่าวประจำทำเนียบ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในซีกของพรรคฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นบริเวณที่สภาเนี่ยนะคะ
ครับ
พอท่านนายกเนี่ยเข้าไปที่สภาก็จะเป็นโอกาสได้พบหน้าเนี่ยนะคะ กับน้องคนนี้
ครับ
และเมื่อมีโอกาสได้เจอกันนะคะ น้องก็จะสัมภาษณ์
ครับ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหา ซึ่งอีเมลเนี่ยนะคะ ที่ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ อ่า ไม่ใช่สิต้องทางด้านของฝากฝั่งของคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะ ได้โพสต์เข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นโพสต์นะคะ ภาพถ่ายแล้วก็ชื่อนามสกุล โดยระบุว่าเนี่ยนะคะ เป็นการเปิดเผยโฉมหน้านักข่าว ที่ซักถามจนทำให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยเดินหนี
ยิ่งลักษณ์ของเราด้วยนะความจริง
อืม
อ่าเชิญต่อ
นะคะ และนั่นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการระบุอีกด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าใครเจอที่ไหนเนี่ยให้จับตัว
ครับนี่ถือ เป็นประเด็นที่มีความรุนแรง
อืม อืม
ผมอยากเล่าบรรยากาศในทำเนียบรัฐบาลให้ฟังหน่อย
อืม
ในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากคุณบุรดมยังมีผู้อาวุโสกว่าหนึ่งคน
ค่ะ
ชื่อคุณ
สองคนค่ะ
อ่าสองคนนะครับ ชื่อเอาละคนที่อาวุโสสูงสุดในทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวชื่อ
อืม อืมเจยุ
เจยุหรือชื่อจริงว่า
อืม คุณยุวดีธัญสิริอืม
อ่า คุณยุวดีธัญสิริเนี่ยทำงานมานานแล้วใครๆก็รู้นะครับว่า
อืม อืม
ถ้าเจยุไม่ยอมใครเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นอันว่าไม่ยอมกันละชีวิตนี้นะครับ
อืม
เพราะนั้นวิธีการในการถามข่าวของเจยุเนี่ยก็จะดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ
อืม อืม
เรียกว่านายกอภิสิทธิ์นะ
อืม
รองนายกสุเทพในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องเผชิญ กับ คำถามอันดุเด็ดเผ็ดมันของเจยุ
อืม
แต่สิ่งที่เราได้เห็นในทำเนียบรัฐบาลหรือเราเห็นผ่านจอทีวีต่างๆเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คืออะไรคุณผู้ชม ก็คือ การ ให้สัมภาษณ์นะครับ
อืม
รองสุเทพนี่พูดไปพลางยิ้มไปพลางหัวเราะไปพลางเจยุ
อืม
กราดเกรี้ยวดีสุดด้วยซ้ำบางครั้งนะครับก็ตอบโต้หลบเลี่ยงกันไปหลบเลี่ยงกันมาเพราะเป็นการ
อืม
ทำหน้าที่
อืม
นะครับ บรรยากาศที่ผมเรียกว่าเจยุถาม ในคนที่เจยุเห็นว่าเป็นปัญหานะครับ
อืม
จะเป็นปัญหาต่อประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นปัญหาต่อ
อืม
ตัวเองก็ตามแต่เนี่ยนะครับ แต่ คนที่เป็นนักการเมืองเขาก็ตอบกันไป
มันต้องเปิดใจให้กว้าง
นะครับ อ่ะก็ก็ ก็ เรียกว่าทุกอันก็เดินไปตามลีลาตามสถานการณ์ที่เป็นไปเนี่ยนะครับ
อืม
แต่กรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็รู้มาตั้งแต่ต้นว่า คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เตรียมตัวมา
อืม
จึงเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น